พี่น้องจ้าวันนี้ จะมา ย่างไส้กรอก อีสาน นี่ ย่างเท่านี้ก่อน เอาวางไปก่อน เดี๋ยวมีปลาอีกหนึ่งตัวเด้อจ้ะ เอาขดไว้เนาะ ขดไว้อย่างนี้ดีกว่า เอาขยับมานิดนึง ย่างทีละอย่างเอาพี่น้องมันดูบ่ทันเห็นบ่อันมันหมูมันออกแล้วเห็นไหมไฟมันลุก เดี๋ยวย่างไส้กรอกเสร็จแล้วก็ย่างปลานะจ๊ะปลาเอาไว้กินมื้ออื่นก็ได้เนาะอันนี้ว่าจะตำส้มกินกับ ไส้กรอกอีสานจ้ะ สุกแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะเอาคีบใส่ จานเลยจ้ะ โอ้โห ได้แล้วนี่เรา ย่างปลากันต่อนะจ๊ะ แป๊บๆสุกแล้วนะคะปลาย่างนะคะเป็นปลานิลเด้อจ้ะปลานิลแล้วก็เอาเกลือทานะคะเป็นปลานิลเผาเกลือแต่ว่าเกล็ดมันก็คืออันมันบ่คือบ้านเฮาเนาะอันนี้เขาคลีนเขาเอาเกล็ดออกให้เราจ้ะที่ว่าไปซื้อมาเด้อจ้ะ เอาไว้กินพรุ่งนี้ส่วนวันนี้นะคะก็กินไส้กรอกอีสานนะคะกับส้มตำนะคะ แซ่บๆจ้ะกับผักสดนะคะ ดูกันใกล้ๆนะคะไส้กรอกอีสานอันนี้ก็คือสั่งเพิ่นเด้อจ้ะเพราะว่ามีเพื่อนมีคนไทยเพิ่นทำขายนะจ๊ะทำกินเองบ่เป็นจ้ะ <laughs> บ่มีเครื่องอัดอันไส้พร้อมนะจ๊ะ กินกับส้มตำนะจ๊ะ นานๆซื้อมากินจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตขอตัวทานก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า